เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่นการ์ดนะครับผม วันนี้อยู่ที่กัปตันการ์ดนะฮะ วันนี้นะครับเรามางาน V Starter Deck เหมือนเคยนะฮะ เหมือนรอบที่แล้วที่ไปถ่ายที่ บี ทู เอส นะครับผม และแน่นอนฮะก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ
เราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาสนับสนุนคอนเทนต์ของเราแล้วนะครับผม นั่นก็คือ บี ทู เอส Thailand นะครับผม ทุกคนก็รู้นะครับว่า บี ทู เอส เนี่ย นอกจากจะเป็นร้านหนังสือและร้านเครื่องเขียนชั้นนำของประเทศไทยนะฮะ บี ทู เอส ยังขายการ์ดโปเกมอนถูกลิขสิทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม นอกจากการ์ดแล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเล่นการ์ดต่างๆนะครับผมเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ ใครสนใจนะฮะแวะไปดูของจริงนะ แวะไปซื้อได้เลยนะครับที่ บี ทู เอส สาขาใกล้บ้านทุกคนเลยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศคนที่มาเล่นวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับนี้เล่นสอง port พร้อมกันนะครับ เกงก้าอินเทเลียนนะครับ มาลงทะเบียนก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่านี่ใครอยากลงเกงก้าก็อันนี้นะครับผม ไม่ใช่อยากลงคือเราลงล่วงหน้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องซื้อเหมือนเดิมนะครับผมหนึ่งกล่องนะครับผม โทษครับ เราลงทะเบียนไปแล้วนะฮะ คือมันต้องใช้เว็บโปเกมอนเหมือนรอบที่แล้วที่ผมทำเลยนะ อันนี้เราก็ ลงไปแล้วซื้อหนึ่งกล่องนะฮะ กล่องไหนก็ได้นะที่เป็นนี่นะฮะเราสุ่มมาแล้วนะ ยังไม่แกะซีลนะเหมือนเดิมนะครับผมนะ นี่นะฮะ มา เราจ่ายตังค์ก่อนนะครับร้อยเก้าเก้านี่นะครับผมเราได้มาแล้วนะฮะหนึ่งกล่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเตรียมซองมาแล้วเหมือนเดิมนะครับ ฟังก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ จะแพ้ตาแรกอีกหรือเปล่า <laughs> มาดูกัน มาครับผม ทำไมอ่ะ ซื้อดิ มา หนึ่งสองปั๊บสายฟ้า
อุ้ยโรตอมอยากได้โรตอม
<laughs> โอเคแหละต้องเล่นระวังนิดนึงนะครับผมโอ้โหของดีครับ
โอ้ชาลาวล่าเรียกว่าโรตอม
โอเคเลยครับแต่ว่าติดพลังงานยากไม่มีโมโคโค่นะครับผมเฮ้ยแต่มีไลชูตัวนี้น่าสนใจนะฮะใส่ซองก่อนนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวเรา pairing กันนะฮะหลังนี้นะครับแต่ว่าชิบิลูดอนรู้สึกว่าจะเล่นยากครับน่าจะไม่ได้เล่นถึงร่างสองนะตีแรงก็จริงแต่ว่าอันนี้ดีสุดเลยครับผมนะฮะตัวนี้นะครับผม ตีแล้วก็เล่งจี้ได้ด้วยหนึ่งใบนะฮะมีซุปเปอร์บอลนะฮะโอ้ยมีของดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับ deck เรานะมันคือฟิลนะครับผมฟิลนะฮะใช้ได้เลยนะครับข้างหน้าเราเป็นสายฟ้าผมลืมดูข้างหลังเลยวะอันนี้คือบอกตรงๆว่าเป็นดีใจนะครับเพราะว่าผมยังไม่มี เสียเราล่าวีสตาดีใจที่มันไม่ซ้ำโอ้ข้างหลังผมเป็นมืดว่ะทุกคนมืดไม่ค่อยดีหรือเปล่านะมีแอปโซตีทุกตัวตัวละสิบนะฮะใช้จี้มืดนะครับผมเดี๋ยวขอดู support หน่อยว่ามีอะไรบ้างนะฮะจุนสองซาน่าสองนะฮะมีชิโรนะด้วยนะครับมีวิจัยสองบอสหนึ่งนะฮะ โอ้ได้ของดีครับผม ใช้ได้เลยฮะ และที่น่าสำคัญกว่านั้นก็คือมีใบนี้ ของดีจัดจัดอย่าลืมนะทุกคนฮะ ดี ซี ไอ ทุกครั้งนะครับ ยิ่งเป็น deck starter นะครับผม มา
เอาไปขาย
ดี ซี ไอ ด้วยนะครับ ไม่งั้นพลังงานจะติดกันจัดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรอบแรกกันนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนจบนะครับ เหมือนเดิมเนาะ แต่ลิงมาแล้วนะครับ ไปดูเริ่มนึง พอร์ตของเรา นะครับผม มาโต๊ะสี่นะฮะ เจอกันนะครับผม นะครับทุกคนครับเกมแรกชนะไปแล้วนะครับผมชนะแบบงงๆนิดนึงนะครับมีการใช้เทคผิดแล้วมันย้อนไม่ได้นะครับก็เลยเรียกจัดมาคุยนะครับว่ามันเป็นยังไงเล่าปุ๊บมัน <coughs> มันย้อนไม่ได้ครับผมก็ชนะแบบอย่างเงี้ยนะครับจริงๆอยากเล่นให้จบมากกว่านะมันสนุกกว่านะครับผมแต่ว่าทำไงได้เนาะโอเคผมเตรียมตัวสำหรับรอบต่อไปสักครู่นึงนะครับจะเจอกันนะครับผมมาครับทุกคนฮะโต๊ะสองนะครับผมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะค่อยคุยกันต่อเหมือนเดิมนะครับ รอบสองแล้วทุกคนนะไปเจอกันนะครับมาครับทุกคนครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับชนะไปได้รอบเดียวนะครับผมรอบที่สองเมื่อกี้นะครับคือเจอ deck ที่แบบว่าแพ้ทางมากๆครับเขาเป็นต่อสู้แล้วผมเป็นสายฟ้ากับมืดนะครับผมแพ้ต่อสู้ทั้งหมดนะฮะแล้วที่สำคัญคือเขาเป็นไคลิกี้ทุกคนพอเป็นไคลิกี้เนี่ยตีไม่ตายครับผมเลือดเยอะมากแล้วโวมันเป็น VMAX อีกเลือดสามร้อยกว่าแล้วผมสู้ยากมากครับผมนะก็แพ้ไปนะโดนบอสไปด้วยนะครับผมกลายเป็นเซราล่า V-Star ผมที่กำลังจะพร้อม V-Star หรืออะไรอย่างงี้นะผมแบบตั้ง bench ไว้แล้วนะจะปั้นนะมันปั้นไม่ได้นะโดนคาริกี้จุกเดียวนะครับผมแพ้เลยนะก็นะมันเท่านี้นะไม่เป็นไรกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับผมก็มีจัดตามร้านการ์ดนะหรือว่าใครจะไปเล่นที่ บี ทู เอส แบบผมก็ได้นะ week ที่แล้วเนาะลิงก์สมัครก็รายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะผมยังไงก็ดูได้นะครับใครต้องการจะสมัครนะติดต่อสอบถามไปก่อนได้นะครับว่าเต็มหรือยังรอบวันไหนบ้างอะไรยังไงนะยังมีกิจกรรมอยู่นะครับผมฝากไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะครับตามชื่อที่ขึ้นอยู่นะครับผมก็ขอบคุณเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเรามีระบบ Super Thanks แล้วนะทุกคนลองกดมาดูก็ได้นะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง <laughs> แกล้งกดแกล้งทดลองมาหน่อยก็ได้นะผม Super Thanks ใต้ล่างนี้นะครับฝากด้วยนะครับผมสำหรับระบบ Super Thanks ที่เพิ่งเข้ามาในช่องเรานะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี